Speak on, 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 speak, speak on, speak on.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาพลาซ่า แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจายว้า โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชม กลับมาเป็นรายการเราปกติดีกว่านะ ไม่ต้องไปขอยืมคุณมาดามมดเข้ามา ยืมรายการน้องมดมา เพราะว่าก็อยู่กับนางมานาน แต่ว่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SPEAKONG ของเรา เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญ ที่วันนี้เปิดตัวมาแบบภาษาพลาซ่าเนี่ยเพราะว่าเรามีคำหนึ่งคำที่จะมานำเสนอกัน นั่นก็คือคำว่า ขอบคุณ คำว่าขอบคุณเนี่ยนะคุณผู้ชม เป็นคำที่ใช้แสดงถึงการรู้สึกในบุญคุณ เราก็ได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่วัยเด็กเนาะว่าเราต้องพูดขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะถ้าเวลาที่ผู้ใหญ่มอบของให้กับเราใช่ไหมทีนี้พอเราโตขึ้นนะ เราก็มักจะรู้สึกบางคนเคยสงสัยแล้วก็มาถามก้องนะว่าเอ๊ะเวลาที่คุณครูเนี่ยสอนหนังสือเราเราต้องขอบคุณไหมคุณหมอรักษาโรคให้เราเราต้องขอบคุณไหม อาจจะไม่ต้องขอบคุณสิเพราะว่าเขาก็ทำตามอาชีพเขาเขาก็ได้เงินเดือน บางคนก็บอกว่าต้องขอบคุณสิเพราะว่าคุณครูให้ความรู้ คุณหมอช่วยรักษาโรคสองอาชีพนี้ยังเป็นอาชีพที่ก้ำกึ่งนะ แต่ว่ายังมีอีกหลายอาชีพมากในปัจจุบันที่เราก็พบเจอในชีวิตประจำวันแล้วหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเราลืมคำว่าขอบคุณเพราะเรารู้สึกว่านั่นเป็นหน้าที่ของเขา อย่างเช่นอะไรบ้าง พนักงานเสิร์ฟอาหาร น้องๆที่เสิร์ฟอาหารเวลาที่เราไปตามร้านเนี่ยยกน้ำมาเสิร์ฟบริการเราอย่างดีเลย บางคนเฉยๆเลยนะ ก็หยิบน้ำมาดื่มไป บางคนหันไปขอบคุณอ่ะแล้วที่จริงๆเราควรทำยังไง มันก็ไม่ได้มีตำราเขียนไว้ว่าเราจะต้องขอบคุณทุกคนที่ทำความดีกับเรานะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีตำราเขียนห้ามไว้ว่าห้ามขอบคุณคนเหล่านั้น ดังนั้นทำหรือไม่ทำเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณเอง แต่ยกตัวอย่างอย่างก้องนะ เราขอบคุณทุกคนที่ทำอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆให้กับเรา เริ่มตั้งแต่เวลาที่เราขับรถ เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บอุ้ยมีรถใจดีมากจอดให้เราเลี้ยวเปลี่ยนเลนเนี่ยเราก็ขอบคุณเขา ไปที่ฟิตเนสแวะซื้อน้ำก่อน ยื่นเงินไป 20 บาท เขาทอนกลับมา 10 บาท เราก็ขอบคุณเขาที่ทอนเงินมา ขอบคุณเจ้าหน้าที่ฟิตเนสที่ยื่นผ้าเช็ดตัวให้เรา ขอบคุณเทรนเนอร์ที่ช่วย save เราเวลาที่เรายก weight ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านอื่นที่ไม่ส่งเสียงดังในเทรนเนอร์ในฟิตเนสแล้วก็ยอมให้เราสลับเครื่องเล่นกับเขา ขอบคุณพนักงานทำความสะอาดที่ช่วยรักษาความสะอาดในห้องล็อกเกอร์ให้สะอาดมากนะอยากจะเอาไปทำความสะอาดที่บ้านมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณพี่ยามในลานจอดรถที่ช่วยโบกรถตอนเราถอย ขอบคุณพนักงานในห้างที่ยื่นบัตรจอดรถให้เรา ขอบคุณรปภที่เปิดประตูให้เรา กลับไปถึงตึกขอบคุณคนที่ช่วยกดลิฟต์ให้เรา ขอบคุณคนที่ช่วยเปิดประตูให้เรา ขอบคุณทุกคนที่ทำอะไรก็ตามแม้ว่าจะเล็กน้อยมากให้กับเราคำว่าขอบคุณเนี่ยพูดกันได้ง่ายๆเลยคุณผู้ชมใช้เวลาไม่ถึง 2 วินาทีเท่านั้นเอง ไม่ต้องเสียเงินในการพูดแล้วก็ไม่ได้บั่นทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ยากมากดีหรือว่าต่ำต้อยแค่ไหนก็ตามนะ พูดคำว่าขอบคุณออกไป คนที่ให้บริการเราที่เราพูดขอบคุณเนี่ยเขาก็จะมีความสุขและก็ทำงานบริการของเขาได้ดียิ่งขึ้น ทางเราเองก็จะอิ่มใจและมีความสุข ก้องเองก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ SPEAKONG กันมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝากติดตามชมกันต่อไป แต่นอกจากการติดตามชมแล้วอย่าลืมฝึกพูดกันด้วยวันนี้ฝึกพูดคำว่าขอบคุณนะ ฝึกกันเยอะๆ เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญวันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกับ SPEAKONG ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ
Speak on, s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 peak
มดไม่เหนื่อยหน้าเหรอเวลามดทำอ่ะ
speak on, speak on,
มันใช้กล้ามเนื้อเยอะมากเลยนะมด
speak, speak
ขอบคุณครับ จ้ะ